X-Team Entertainment Learning ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์เสนอ
มื้อพิเศษ เรื่องราวดีๆประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆจะมีให้คุณได้รับเอาไว้ อาหารที่ไม่เหมือนใคร ไปทานกับพวกเรา ทานมื้อพิเศษ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมื้อพิเศษครับ รายการที่จะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนครับแขกรับเชิญในรายการจะมาเสริมสร้างเรื่องราวของแรงบันดาลใจ ทัศนคติที่ดี ความศรัทธาในสิ่งที่ดีงาม ความมุ่งมั่นทุ่มเทในสิ่งที่เขาทำในชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ที่จะต่อยอดความสำเร็จ แขกรับเชิญของมื้อพิเศษในวันนี้จะทำให้เราได้ร่วมกันเรียนรู้กับคำว่าหัวใจนักปราชญ์ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจว่าทุก ๆ เรื่องที่หัวใจเราต้องการจะเรียนรู้ ถ้าเราใช้หัวใจนักปราชญ์ฟังคิดถามเขียน ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับมนุษย์อย่างเราเลยครับ ไปติดตามรับชมกันครับ
ช่วงเมนูแนะนำร่วมเสิร์ฟโดย ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโลแลนพิกเซล กะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตราชาวเกาะ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟลมจุดประกายความสุขทุกครัวเรือน ดร.นินสุวรรณ ลีลารัศมี คือทายาทหนึ่งในเจ็ดคนของครอบครัวคนจีน ซึ่งคุณพ่อเป็นผู้ที่ก่อตั้งบริษัทถ้วยทองโอสถ ชีวิตในวัยเด็กของทุกคนในครอบครัวได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วยความลำบากจึงต้องช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เด็กๆ คุณพ่อสอนว่าต้องเรียนหนังสือเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกหลอก หลังจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดร.นินสุวรรณ ได้ไปศึกษาปริญญาโทที่เวสต์เวอร์จิเนีย ได้รางวัลชนะเลิศ การวิจัยของประเทศอเมริกา จากนั้นได้เรียนต่อปริญญาเอก สาขาฟิสิกส์ และวิศวะเครื่องจักรกล ปัจจุบันดร.นินสุวรรณ อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมในสายงานการค้าระหว่างประเทศ งานกฎหมายภาษีศุลกากร งานด้านอุตสาหกรรม งานด้านสิ่งแวดล้อม งานที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา และงานของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คติประจำใจของดร.นินสุวรรณ ลีลารัศมีก็คือการทำงานด้วยความมีจริยธรรม และเห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับดรนินสุวรรณลีลารัศมีแล้วครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเสิร์ฟมื้อพิเศษกับแขกรับเชิญคนนี้ ผมอยากให้ท่านได้รู้จักกับดรนินสุวรรณกันอย่างละเอียดมากขึ้นก่อนครับ สวัสดีครับท่านดรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมหลายๆคนคงยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของท่านดรเป็นยังไงครับ
เออก็ด้วยวัยประมาณตั้งหกสิบปีเนี่ยก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะพอสมควร
ครับ ครับผม
นะครับเอ่อก่อนที่มาถึงวันนี้เนี่ยเอ่อผมก็เป็นคนซึ่ง ติดกระดินทำอะไรทุกอย่างก็ด้วยตัวเองเรียนรู้ใฝ่รู้ขนาดจบมา ก็เป็นสิบปีแล้วก็ยังต้องเรียนหนังสือ
ครับ อื
อยู่นะฮะ
ม ท่านดรนินสุวรรณเป็นผู้ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกมาถึงสองสาขาครับ ท่านผู้ชมมีความสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าคนคนหนึ่งที่จะเรียนด็อกเตอร์ได้สองสาขาในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวอย่างไรมาในวัยเยาว์ ไต่ชีวิตขึ้นมาอย่างไรครับ ท่านดรครับ
โอ้
วางชีวิตยังไงหรือเตรียมตัวยังไงครับก่อนที่จะมาจบปริญญาเอกสองสาขา
คือ ผมจะเรียนว่าผมเตรียมตั้งแต่เด็กเนี่ยมันคงโกหกละ
ครับ
นะฮะเราต้องตอบว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้มานะครับและโอกาสที่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าทางบ้านเนี่ยสนใจเรื่องการเรียนการศึกษามากที่สุด
อืม ครับ
นะเหมือนกับเรามีโฆษณาเมื่อเร็วๆนี้บอกว่าหน้าที่ของลูกคือเรียนหนังสือ
ครับ
ใช่ไหมผมจะเป็นอย่างนั้นเป๊ะเลย
โอ้ โชคดีมากเลยครับ
นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะช่วยทางบ้าน
อืม
เพราะทางบ้านเราตอนนั้นก็ไม่ได้มีความร่ำรวยอะไร ทางบ้านก็บอกว่าเรียนหนังสือคือเบอร์หนึ่งช่วยบ้านคือเบอร์สอง
อืม ครับ
แต่เราก็ช่วยตลอดอะนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแต่การเรียนรู้ในในความคิดผมเนี่ยไม่ใช่สอบได้ที่หนึ่งเสมอไป
อืม
ขอให้รู้ คำว่ารู้นี่รู้มากพอที่จะผ่าน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนเรียนจบมาเนี่ย สอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
ผมก็มีความตั้งใจว่าจะไปเรียนด้านการเกษตร เพราะสนใจในการปลูกต้นไม้
อืม ครับ
เลี้ยงปลาเพื่อเอามาทำธุรกิจเนื่องจากว่าตอนเด็กนี่เราหาได้พิเศษด้วยการเลี้ยงปลาสวยงาม
อืม
นะฮะแล้วเราก็ขายได้ก็เป็นการเรียนรู้จากการทดสอบ
เรียนรู้จริงๆ เรียนรู้จริงๆ
นะแล้วก็เลี้ยงจริงๆจังๆพร้อมกับการเรียนหนังสือไปด้วยนั้นมันก็อยากจะเรียนก็ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าไม่อยากให้ไปเรียนสาขานี้
อืม
ก็ถามว่าให้เลือกใหม่ แล้วการเลือกใหม่ก็ต้องพิจารณาความรู้ของเราว่าเราถนัดทางไหน ทางนี้เราเรียกว่าชีววิทยา
ครับ
ซึ่งจะออกไปทางเกษตร
ครับ
แต่ชีววิทยาอีกด้านหนึ่งคือชีววิทยาของมนุษย์
การแพทย์ การสาธารณสุข
การแพทย์การสาธารณสุขก็กลับมาบอกคุณพ่อว่า ยา
ครับ
ซึ่งก็บังเอิญไปตรงใจทางบ้านเพราะทางบ้านทำกิจการยาอยู่
ยา
เออเมื่อได้ไปสักพักหนึ่งก็มีความรู้ว่าการจะเอายามาให้คนทานได้เนี่ย
ครับ
มันต้องแปลงสภาพจากยาธรรมชาติเป็นยาเม็ด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนเรื่องต้นไม้สมุนไพรจนเก่งเนี่ย มันช่วยไม่ได้
อืม
มันต้องมากกว่านั้น
อืม
ผมถึงย้าย นะจากศาสตร์การเรียนรู้ด้านนี้ไปเพิ่มศาสตร์การด้านการผลิตยา
ผลิตยา
อ่าซึ่งก็ไปตรงใจคุณพ่ออีกเพราะฉะนั้นพอเราเรียนจบทางด้านนี้มาเนี่ยมันก็เกิดความรู้ว่าเราทำยาได้ละ นะ การที่เราจะทำต่อเนี่ยมันก็ขั้นต่อไปคือขายยาผมไปทำอยู่หกเดือน ก็พบว่ามันไม่ใช่คำตอบ ก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่า
ครับ
คุณพ่องั้นไปเรียนต่อแล้วกันเพราะทางบ้านเองก็ยังไม่มีความต้องการใช้เภสัชกรต้องเรียนให้ทราบก่อนนะฮะคุณอำนาจว่า
ยุคนั้น
ในยุคนั้นนะพี่น้องผมเจ็ดคนเนี่ย
ครับ
พี่ชายผมก็เรียนเภสัช
เภสัช
แล้วก็ดูแลงานในโรงงานกับคุณพ่อผมได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เป็นคนว่างผมก็ได้โอกาสไปเรียนเต็มที่เลย
โอกาสอย่างที่ท่านว่า
อ่าผมก็ไปสมัครเรียน
ครับ
แล้วก็อยากจะรู้การขายยาที่อเมริกาทำยังไงก็ไปเรียนเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการขายยา
อืม
สาขาปริญญาโท ระหว่างเรียนก็คุยกับอาจารย์อีกอาจารย์ก็ถามประวัติเรา เหมือนกันตรงใจเป๊ะเลยก็ถามว่าคุณอยากจะเรียนอะไร
อืม
ผมก็พบว่าวิทยาการการผลิตยาที่อเมริกาเนี่ยมันเก่งกว่าประเทศไทย ก็เลยขอเรียนสาขาอุตสาหกรรมยาด้วย
อืม
เขาก็บอกได้เรียน ก็เลยลงทะเบียนสาขาบริหารยาและอุตสาหกรรมยาไปด้วยกันจบโทใบเดียวสองสาขา
สอง
งานวิจัย ได้รางวัลชนะเลิศของอเมริกาซึ่งไม่มีใครได้มาก่อน
ท่านผู้ชมอึ้งไปกับผมไหมครับว่าวิธีคิดมุมมองคนที่ได้โอกาสแต่ใช้โอกาสไม่เป็นก็ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบที่ท่านดรนิลสุวรรณทำหรอกนะครับและผมได้เห็นสิ่งที่จากแววตาจากวิธีการนำเสนอของท่านเลยว่าความมุ่งมั่นทุ่มเททุกครั้งที่ท่านทำอะไรต้องรู้ให้จริงผมคิดว่าท่านผู้ชมคงได้แรงบันดาลใจและได้สิ่งที่จะชวนคิดในการพัฒนาตนเองเรื่องการเรียนกันต่อไปด้วยนะครับ
นะ
ท่านผู้ชมครับฟังมาถึงตรงนี้มีความสงสัยหรือมีคำถามในใจเหมือนผมไหมครับว่าฟังท่านดรเรียนมาเนี่ยตั้งแต่เล็กตั้งแต่เยาว์วัยจนจบปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยดูมันง่ายไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วความง่ายตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นเราเราท่านๆเนี่ยจะทำยังไงกันครับท่านดรครับ
ครับ
จะทำยังไงครับถึงจะเรียนและประสบความสำเร็จได้อย่างท่านดรครับ
ผมได้อิสระในการเรียนจากทางบ้าน แล้วก็ผสมผสานกับความอยากรู้อยากเห็นของผม ซึ่งมันจะตั้งคำถามเสมอว่ามันทำไมเป็นเช่นนั้น
อืม อืม
ซึ่งสิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยผมจะถามก่อน
ครับ
ถามเสร็จแล้วไม่ได้คำตอบ ถึงต้องไปทำเอง
ครับ
ถ้าเราคุยกันก็คือเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่เราเรียนรู้ก็คือสุจิปุลิ
ใช่ อยากรู้อยากเห็นความคิดถามเขียนอืม
อ่า ไปอยู่พื้นฐานความเห็นซึ่งตัวเนี้ยผมถือว่าเป็นกุญแจความสำเร็จของผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มที่สุจิปุลิเนี่ยคุณจะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่คุณอยากจะรู้
ใช่ หัวใจนักปราชญ์
แล้วหัวใจให้แล้วคุณต้องมีอารมณ์ที่อยากจะรู้กับมัน
อืม ใช่ครับ
เพราะถ้าไม่มีพวกนี้นะมันไม่มีประโยชน์ถ้าเราคิดว่าเด็กไปเล่นเกมเนี่ย
อืม
เพราะความอยากรู้อยากเห็นว่าหาวิธีเอาชนะ
ชนะเคลียร์ให้ได้
มันรู้มากจนติดเกม ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เพียงแต่ว่าเข้าไปใช้ผิดทาง
ผิดทาง
ไอ้ผมเอามาใช้ผมโชคดีว่ะมันถูกทาง ก็เลยได้มาเป็นอย่างนี้
ครับครับ
การเล่านิทานก็คือสร้างสร้างอะไรสร้างภาษาแห่งความรู้ในสมองสร้างกุญแจซ้อนกุญแจในสมองเด็กให้เด็กจินตนาการตามเราไป นะซึ่งการสร้างเนี่ยถ้าเด็กไม่มีพื้นเด็กจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เขารู้คำว่ากอไก่เนี่ย แล้วเด็กเห็นตัวไก่ เสร็จแล้วเราบอกว่าไก่เนี่ยมันมีสองชนิดนะคือตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มีลูกไก่นะแล้วบอกว่าเนี่ย ตอนนี้พ่อไก่ไม่อยู่แล้วมีแม่ไก่แล้วมีลูกไก่เจ็ดตัวนะไก่พี่ไก่น้องเล่าเป็นครอบครัวไก่ซึ่งไอ้ครอบครัวไก่นี่ไม่ยากเพราะอะไรก็เด็กมันก็อยู่ในครอบครัวเราเวลาสร้างครอบครัวไก่เด็กมันจะคิดถึงครอบครัวตัวเอง นะแล้วในนิทานแล้วก็บอกว่าในที่สุดเนี่ยแม่ไก่ก็ถูกเชือดทำเป็นแกงไก่ให้พระ พระทาน แล้วลูกไก่เจ็ดตัวก็เศร้าใจก็โดดเข้ากองไฟกลายเป็นดาวเจ็ดดวงเช่นดาวลูกไก่ แล้วเอาเด็กไปข้างนอกไปดูท้องฟ้าบอกเนี่ยดาวลูกไก่เจ็ดตัว เด็กจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งครอบครัว สองความเข้าใจในสังคม ว่าทำไมแม่ไก่ต้องเป็นอาหารพระ เพราะความศรัทธาในพระศาสนา มันแค่เนี้ยมัน ซึมซาบไปลึกมากเลยตัวอย่างอย่างดาวลูกไก่เนี่ยแล้วในที่สุดเขาก็สนใจเรื่องดูดาวพอไปอ่านหนังสือเนี่ยแล้วพ่อแม่สอนเล่านิทานลักษณะนี้เข้าไปเนี่ยเด็กจะซึ้งใจแล้วอยากจะรู้นิทานทุกเรื่องที่พ่อแม่หยิบขึ้นมา
เรื่องราวที่คนไทยทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับอัจฉริยภาพของในหลวงที่คนระดับด็อกเตอร์ยังทำไม่ได้ ห้ามพลาดถ้าคุณเป็นคนไทย
ช่วงชีวิตชีวาที่สดใสกับโลแลนด์ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโลแลนด์พิกเซล วันนี้พวกเราชาวโลแลนด์จะมาดูว่า ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางพลัดแห่งนี้ มีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามพวกเราไปเลยค่ะ
ผมนายรังสรรค์เกิดโภคาหัวหน้าศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางพลัดหลักสูตรของเรามันมีหลักสูตรอยู่หลายหลากวิชานะครับมีจันทร์ถึงศุกร์และก็เสาร์อาทิตย์มีหลักสูตรแปดสิบชั่วโมงหนึ่งร้อยหกสิบชั่วโมงก็อยากจะขอชวนทุกท่านนะครับถ้ามาเรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพได้เรามีวิชาให้เรียนตั้งหลายวิชาตั้งแต่วิชาอาหารศิลปะประดิษฐ์ประยุกต์วิชาพวกช่างตัดเย็บเสื้อผ้าและก็เสริมสวยซึ่งเป็นวิชายอดฮิตของที่ศูนย์มีคนเรียนมากมายเลยนะครับ
โอ้โห ประชาชนให้ความสนใจเยอะจริงๆค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเรียนได้นะครับเรียนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับเราสอนให้ฟรีและเรียนจบก็ตามหลักสูตรก็มีวุฒิบัตรให้และถ้าเรียนจบที่นี่รับรองได้ว่าต้องมีงานทำแน่นอนครับ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโลแลนด์พิกเซลที่มาสร้างชีวิตชีวาที่สดใส และช่วยแนะนำสถานที่ดีๆแบบนี้ค่ะ และพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโลแลนด์พิกเซล
มื้อพิเศษ ทานมื้อพิเศษ
ช่วงจานแรก ร่วมเสิร์ฟโดย ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโลแลนพิกเซล กะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตราชาวเกาะ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ดรนินสุวรรณท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน เปรียบดังนักปราชญ์ท่านหนึ่งจริงๆครับ แต่นักปราชญ์อย่างท่านต้องยอมก้มหัวศิโรราบให้กับยอดนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก คือพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราชาวไทย ไม่ใช่เพราะพระองค์เป็นพ่อหลวงในดวงใจของชาวไทยเท่านั้น แต่พระองค์คือสุดยอดนักปราชญ์ผู้มีอัจฉริยภาพยากที่จะหาใครเสมอเหมือน สิ่งที่ท่านดรทำมาทั้งหมดเลยเนี่ย งานไหนผลงานไหนที่ท่านดรประทับใจที่สุดครับ
เอ่อเราประทับใจงานหนึ่ง ซึ่งบังเอิญเป็นช่วงที่ คนพิเศษของเราคนหนึ่ง
ครับ
ครองราชย์หกสิบปี
โอ้โฮ
ซึ่งทุกคนก็อยากจะทำอะไรให้ท่าน ผมเองก็มีความเลื่อมใสท่านชนิดที่ว่าด้วยความรู้ที่เรียนมาทั้งหมด
อืม
เมื่อเข้าใจพระปรีชาสามารถ
ครับ
ต้องยอมรับว่าผมศิโรราบ
ศิโรราบ
ต่อความสามารถของท่านยิ่งเรายิ่งศึกษาลงไปเราก็พบว่าที่ท่านรู้เราเพิ่งมารู้แล้วทำไมอ่ะถึงไม่ศิโรราบท่านชัดที่สุดและผลงานหกสิบปีที่ว่าเนี่ยทุกคนอยากจะทำอะไรในหลวงทั้งนั้น
ครับ
ในนามของสภาอุตสาหกรรมซึ่งเป็นเป็นสมาชิกอยู่สภาก็อยากจะทำอะไรในหลวงเหมือนกัน
ครับผม
สภาอุตสาหกรรมก็มานั่งคิดว่าจะทำอะไรทุกอย่างก็ทำกันหมดแหละมันก็ทำให้ผมคิดถึงตัวกังหันน้ำชัยพัฒนาซึ่งตัวเนี้ยเราน่าจะมาทำแบบอุตสาหกรรมได้
กังหันน้ำชัยพัฒนา คำนี้ผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมทุกคนและก็ผมเองเราทุกคนได้ยินคำนี้ครับแล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ว่ากังหันน้ำชัยพัฒนาแตกต่างจากกังหันน้ำที่เราเห็นและที่เราเข้าใจกันอย่างไรบ้างครับดรครับ
อืม
พอคิดขึ้นมาปุ๊บดรทำยังไงต่อเลยครับ
ก็เพราะความอยากรู้นะครับก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าของท่านได้สิทธิบัตร
สิทธิบัตร
ก็องค์ความรู้มันอยู่ในสิทธิบัตรก็ไปเปิดสิทธิบัตรดูก็พบว่ามันมีจุดเด่นๆหลายข้อที่ผมสงสัยก็เลยเข้าไปค้นคว้ายิ่งค้นคว้ามันก็ยิ่งตรงกับที่เราเรียนก็ลงทุนขับรถไปดูกังหันน้ำที่ท่านพระราชทานให้เราใช้ทั่วๆไป
ครับ
ก็ไปดูเห็นการหมุนดูก็เห็นว่ามันเป็นหลักการทางฟิสิกส์ว่าด้วยฝน
อืม ฝน
หรือสายน้ำที่ตกลงมาถึงพื้นดิน
ครับ แตกกระจายแลกเปลี่ยน
ผมก็ อ่าผมเห็นเข้าก็นึกสะท้อนว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำฝนเทียมเป็น
คือถ้าไม่รู้เรื่องนี้อาๆๆๆใช่ครับ
ตรงนั้นสะท้อนเลยเต็มที่เลย
ใช่ครับ
ว่าต้องเป็นคนนี้แน่นอนผมก็ไปค้นคว้าการทำฝนเทียมก็พบว่าเป็นหลักการเดียวกันผมเรียกว่าน่าสั้นๆถ้าฝนตกจากฟ้า
ครับ
มันมีเม็ดใหญ่เม็ดกลางเม็ดเล็ก
มีขนาดแล้วแต่
โจทย์ง่ายๆถ้าเม็ดเล็กมันระเหยไปก่อน
ครับ ก่อนจะถึงพื้นอาจจะระเหย
ถึงพื้น ถ้าไม่ใหญ่นักพอถึงพื้นก็ระเหยส่วนใหญ่ซึมไปในดินน้อยถ้าเม็ดใหญ่เกินไปนะมาลงมาเนี่ยมันก็กลายเป็นน้ำท่วม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ฝนลงที่นามันต้องพอดีไม่ระเหยมากแต่อยู่บนพื้นนาและซึมไปในนาได้การคำนวณระยะเมฆที่อยู่ความสูงอัตราการเร่งตกลงมาเหมือนกับดาวตกที่ตกที่รัสเซียอะไรงั้นนะแบบเดียวกัน
ครับ ครับ
มันต้องมีสูตรคำนวณซึ่งพวกนี้ใช้แคลคูลัสทั้งสิ้นมันคือฟิสิกส์ผมก็เรียนมา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความสะท้อนใจว่าไอ้นี่มันใช่ใช่ไหมก็เลยมานั่งดู ก็พบว่าสิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญก็คือขนาดของกังหันน้ำชัยพัฒนา ซึ่งใหญ่ประมาณรถรถเก๋งหนึ่งคัน
รถหนึ่งคัน
ความสูงก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
รูที่น้ำไหลออกมาเพื่อให้เกิดเม็ดฝน ก็เป็นรูที่ต้องเฉพาะ เพราะถ้ารูใหญ่ไปเราได้เม็ดใหญ่
อ๋อไม่ได้ว่าเจาะตามขนาดสว่านเลยเลยไม่ใช่เลย
มัน ไม่ได้ไม่ได้เพราะคุณลองคิดดู ถ้าผมมีหยดน้ำหนึ่งหยดเสกคาถาตั้งได้
อืม ครับ ครับ
พื้นที่ผิวมันอะได้เต็มที่ก็แค่นั้น
อ่าถูกต้องครับ
สมมติไม่ระเหยเลยนะ
อ่าถูกเป็นก้อนเม็ดน้ำอันหนึ่ง
เสร็จแล้วเราอ่าแล้วเราไม่ผ่าครึ่ง
ครับ
เราได้พื้นที่ผิวขึ้นมา
ถูกต้องครับ
ขณะที่ประมาณ ปริมาณน้ำยังเท่าเดิม
ครับ
ถ้าเราผ่าสี่ส่วน พื้นที่ผิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้น
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพื้นผิวยิ่งมากเท่าไหร่ การแลกเปลี่ยนออกซิเจนมากเท่านั้น แต่มวลน้ำเท่าเดิม
เท่าเดิมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเม็ดน้ำเล็กไป ออกซิเจนเข้าไปเต็ม มันก็แลกเปลี่ยนต่อไม่ได้ เม็ดน้ำใหญ่ไป ออกซิเจนเข้าจังไม่ทันได้เยอะ มันก็จบลงไปในน้ำตกไปน้ำก่อนเพราะฉะนั้นระยะการตกต้องพอดีออกซิเจนอิ่มตัว
มัน ถึงไปแล้วลงน้ำไปแล้ว
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการคำนวณหรือมีการคิดมันถึงออกมาได้
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาเกิด
อ่านี่คือที่มาดูของสว่าทำไมในหลวงถึงได้สิทธิบัตรกังหันน้ำชัยพัฒนา ถ้าเป็นอย่างที่ผมเดา สิทธิบัตรนั้นคือของแท้เป็นพระปรีชาสามารถ โดยแท้ อัจฉริยะคนโดยแท้ไอ้ความอยากรู้ผมอีก ความอยากเรียนผมอีกก็เข้าไปค้นคว้าลึกเข้า
อืม
จนพบว่าทั้งหมดเป็นจริง ด้วยสมการที่ผมคำนวณก็ได้ตรง แม่นยำตามขนาดอัตราการหมุน ตรงหมดเลย
ครับ
แต่ที่ผมทำเนี่ยเป็นหลักการทางคาลคูลัส แต่คนพิเศษที่ทำเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คาลคูลัส
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิต
ที่รักประชาชน
ที่รักประชาชน
แล้วก็คิดทำทุกอย่างเพื่อประชาชน
แล้วก็คิดทำถามว่า ท่านไม่ฉลาดกว่าผมร้อยเท่า แล้วจะพูดได้ยังไง
สาธุ
เราคือคนไทย ในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
มีข้าราชการไทย พระองค์หนึ่ง ท่านทรงงานหนักกว่าใครใคร พระบาทเปื้อนฝุ่นพระเสโทลังไหล ทุกลมหายใจมีแต่ประชาชน
พระปรีชาสามารถพระอัจฉริยภาพที่ออกแบบให้กังหันชัยพัฒนา
อ่า อ่า อ่า
ได้รับสิทธิบัตรในระดับโลกนะครับท่านผู้ชมระดับโลกไม่ใช่สิทธิบัตรในประเทศเรา
ครับ ไม่ต้องสงสัย ว่าเราส่งตัวนี้ไปที่เบลเยียมไปชิงแชมเปี้ยนก็ได้ที่หนึ่งกลับมา
เบลเยียม ได้ที่หนึ่ง
ผมรู้ตั้งแต่แรกมันต้องได้ เพราะเราเราเข้าใจมาแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นตอนที่เราเสนอในสภาอุตสาหกรรมก็บรรยายนี้ให้กรรมการฟัง
ครับ
จากกรรมการซึ่งไม่เห็นด้วยเพราะถือว่าเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นยาก
ครับ งบเยอะ
งบเยอะ ทั้งหมดเปลี่ยนใจ เป็นเอกฉันท์ให้ทำ
ให้ทำอันนี้
อ่า ผมจึงได้รับฉันทามติ มาทำหกสิบเครื่องถวาย
อื
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราอยากรู้
ม ครับ
พอได้รับอนุมัติเนี่ย ก็มีคนเตือนเรา ว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นของในหลวง
ครับ
จะดำเนินการอย่างไร ต้องระวัง อย่าให้เป็นที่ระคาย
อืม เบื้องพระยุคลบาท
เบื้องพระยุคลบาทใช่ ก็เลยต้องรีบเร่งด้วยการไปศึกษาหาความรู้ชนิดทั้งวันทั้งคืนเพื่อยืนยันครับเพื่อยืนยันว่ามันทำได้
ทั้งวันทั้งคืนเลย
แล้วต้องถ่ายทอด concept หรือหลักการเหล่านี้ ไปให้ฝ่ายวิศวกรของสภาอุตสาหกรรมซึ่งกลุ่มวิทยากรราชอธิบายแล้วก็ได้รับคำชี้แจงมาสองข้อ ข้อแรกทางกลุ่มเขาก็รู้ระแคะระคายเหมือนกัน เขาก็บอกผมว่าแบบพิมพ์เขียวอันเนี้ย เขียนด้วยมือ
ลายพระหัตถ์ท่านเอง
ลายพระหัตถ์แล้วไม่มีใครกล้าไปแก้ ไม่มีใครกล้าไปแต่งนอกจากถ่ายสำเนามาทำ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่มีแบบพิมพ์เขียวที่เป็น
คอมพิวเตอร์กราฟิกหรืออะไรต่างๆครับ
คอมพิวเตอร์กราฟิกที่ดี
ครับ
ซึ่งเรามีเทคโนโลยีนี้แล้ว
อืม
ทางกลุ่มเครื่องจักรกลบกเขาก็มีเทคโนโลยีนี้เขาขอทำขั้นที่หนึ่งคือแปลง
เขาพร้อม อืม
แบบพิมพ์เขียวลายพระหัตถ์เป็นแบบดิจิทัล
อืม
หรือเป็นแบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ซึ่งเขาสามารถทำได้แต่การแปลงเนี่ยต้องอาศัยความรู้ผมอธิบายให้ถูก
อืม
เพราะมันเป็นสัดส่วนที่สำคัญ นะจะขยายจะหดใหญ่เล็กยืดยังไงเนี่ยคอมพิวเตอร์ทำได้หมด
ครับ
แต่ถ้าคุณให้ตัวเลขผิดสัดส่วนมันเสียหมด
เสร็จเลย
เพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะต้องทำ
ครับ
ก็พบว่าโชคดีมากเลยคือสิ่งที่ผมทำมันตรงกับที่ในหลวงท่านทำไปแล้ว
ครับ
ผมถึงบอกว่าไม่ต้องห่วงก๊อปปี้เลย
ก๊อปปี้ในหลวงได้เลย
เออท่านบอกรู้แค่ไหนเอารู้แค่นั้นเอาเท่านั้นไม่ต้องมาถามผม
อืม เอาเท่านั้นเลย
ทำเลย
ลุยเลยตามนี้
ลุยเลย ซึ่งเพื่อยืนยันเนี่ยเราก็เลยขอพระราชานุญาตว่านอกจากจะทำเครื่องใหญ่แล้วเราขอทำเครื่องเล็ก เพื่อตอบแทน คนที่สปอนเซอร์ทำเครื่องเหล่านี้ให้เหมือนจริงที่สุด
ครับผม
แล้วก็ใช้เหล็กสแตนเลสเป๊ะทุกอย่าง
เป๊ะทุกอย่างไซส์มันทุกอย่าง
อ่า
แต่ว่าหดย่อขนาดทุกมิติ
อ่า เสร็จแล้วการทำเช่นนี้ จะต้องมีการออกแบบแบบตุ๊กตาลีโก้คือตุ๊กตาต่อ
ที่ให้แบบเป็นชิ้นๆต่อเลย
อ่าเพื่อให้ได้ว่าทำได้จริงๆ
ครับ ครับผม
เอ่อก็ต้องออกแบบมาเป็น prototype สองชุด สองชุดนี้วันที่เราไปเข้าเฝ้าก็ได้ถวายในหลวง
ได้โอกาสถวายด้วยเหรอครับ
ท่านทรงโปรดมากพอท่านเห็นทุกชิ้นวางท่านบอกเลยหายไปสองชิ้น
คือตอนที่วางเป็นยังไม่ประกอบ
อะไรเงี้ย
อ่ะหาหายไปไหนสองชิ้น
ท่านบอกเลยหายไปเราตกใจเลยเอาละสิลืมใส่ไว้ในกระเป๋าที่ไหนใช่ไหมแล้วท่านก็หยิบ
ขยับนิดนึง
ดูอ๋ออยู่ อ่า
อ๋อ ด็อกเตอร์ครับถ้าเกิดว่ามีนักการเมืองเขาเกิดคิดดีขึ้นมาจะเอาไป
ก็
ทำให้คลองแสนแสบดีขึ้นได้ไหมฮะ
ก็เอาสิ เอาสิได้ผมเชื่อเลยว่าทำได้
ถ้าเราคำนวณเครื่องและใช้ปริมาณเครื่องมากพอกี่วันครับน้ำของแสนแสบจะกลับมาใช้ได้
คือตามที่ทดสอบในบ่อน้ำนิ่งเราใช้เครื่องนี้ในสัดส่วนที่กำหนดสองวันสองวันออกซิเจนเข้าไป มันจัดการกับ สิ่งปฏิกูล จัดการกับแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนเพราะเราให้ออกซิเจนไปใช่ไหม
อ๋อ ออกซิเจนมันเยอะจนมันอยู่ไม่ได้
แบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนมันก็จะมาแย่งแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนในบรรยากาศที่มีออกซิเจนเยอะๆไอ้แบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนก็โตไม่ได้
เรียบร้อย
มันก็เลยกลับข้างมีแต่แบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนในน้ำที่มีออกซิเจนน้ำก็เลยเป็นน้ำดีมีออกซิเจนในน้ำน่าทดลองในคลองแสนแสบ
เนาะ น่าทดลองอืม
นะครับ คงต้องมีการขยับขยายคลองนิดนึงเพราะว่าคลองมันแคบเราจะต้องทำแอ่ง
ครับ ครับ
ข้างๆคลอง
เพราะเว้าเข้ามา
เออเว้าหน่อยแล้วก็เอาเครื่องนี้ไปวาง
แล้วก็กันพวกสิ่งปฏิกูลที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆที่จะเข้ามาทำให้มาปิดตะแกรงเรา
อ่าทำตะแกรงไว้หน่อย ใช่ใช่
ไม่ยากนะผมฟังแล้วไม่ยากนะครับเนี่ย
ผมเชื่อว่า เราทดสอบสักส่วนหนึ่งของคลองก็ได้นะแล้วดูซิเกิดยังไง
อื ม
ช่วงตำราตัวเบา สนับสนุนโดย Extreme Entertainment Learning ตำราตัวเบาวันนี้มีเคล็ดลับดีๆของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาฝากกันค่ะ ตำราตัวเบาบทที่แปด มั่นใจในตนเอง ความมั่นใจในตนเองเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของผู้ที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ค่ะเพราะจะช่วยส่งเสริมให้การทำงานก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าความมั่นใจนี้มีมากเกินไป จนเกิดเป็นอคติขึ้นมา ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ยาก เพราะเส้นบางๆที่คั่นระหว่างความมั่นใจในตนเองกับความอวดดีมันอยู่ใกล้กันมากท่านผู้ชมว่าไหมคะ การที่เรามีความมั่นใจในตนเองเป็นสิ่งดีค่ะ แต่ต้องควบคู่ไปกับความอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่ดูถูกความคิดใคร เพียงเท่านี้เราก็จะเป็นที่รักของผู้อื่น อีกทั้งยังช่วยดึงศักยภาพของคนรอบข้างออกมาแบบที่คาดไม่ถึงเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะตัวเบาสบายค่ะ สนับสนุนโดย Extreme Entertainment Learning
รายการมื้อพิเศษขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโลแลนพิกเซล กะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตราชาวเกาะ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
เราจะมาร่วมกันเรียนรู้เรื่องราวของดรนิลสุวรรณกันต่อในรายการมื้อพิเศษสัปดาห์หน้านะครับ มาดูกันว่าการใช้ชีวิต การเรียนรู้และการเสียสละเพื่อสังคมของท่าน มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเพียงใด และพบกันสัปดาห์หน้ากับมื้อพิเศษ ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สัปดาห์หน้าพบกับดรนิลสุวรรณลีลารัศมี ด็อกเตอร์หนึ่งเดียวของประเทศไทยที่เป็นทั้งเภสัชกร นักฟิสิกส์ วิศวกร และผู้บริหารองค์กรระดับชาติ กับเรื่องราวที่จะมาถ่ายทอดถึงความรู้ที่คนไทยทุกคนต้องรู้กับมื้อพิเศษ แล้วมื้อนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป
ซึ่งตอนนั้นเราจะเปิดการค้าเสรีกับเขาเนี่ย
Free Trade
มันจะต้องจัดประเทศเราก่อน
อ๋อ
ถามว่าจะจัดยังไง
ครับ
ปรากฏว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้มอบหมาย ตอนนั้นเป็นสมัยนายกอนันต์
ครับ
ซึ่งเราไปเซ็น อัฟตา อาเซียน Free Trade Area เข้า
ครับ
อัฟตาเนี่ยมันหมายถึงการลดภาษีอากรระหว่างกัน
ในกลุ่มคน
ให้เป็นศูนย์ใช่ไหม